เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาสรุป patch ใหม่และ preview skill ตัวละครตัวใหม่ที่เป็นธาตุมืดของตัวเกม AFK Journey สำหรับเจ้าแม่น้ำแข็งไครโอไนอาว่าตัวละครน้องมีความสามารถยังไงเก่งและโกงในรูปแบบไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะไปทำการสุ่มตัวละครไครโอไนอานะครับเดี๋ยวเรามาดู skill และความสามารถของตัวละครท่านแม่ของเราหน่อยละกันครับว่าตัวท่านแม่เนี่ยมีความเก่งความโกง ความเกรียนในรูปแบบไหนในระดับอะไรนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าตัวท่านแม่ของเราเนี่ยครับมาในรูปแบบของตัวธาตุมืดจอมเวทสายน้ำแข็ง skill แรกนะครับขอเปิดด้วย ultimate ท่าไม้ตายของท่านแม่เราเลยดีกว่า skill นี้นะครับมีชื่อว่าเขตแดนม่านน้ำแข็งความสามารถก็คือตัวเขาเนี่ยครับจะทำการสร้างอาณาเขตน้ำแข็งออกมาครับและจะทำการจับศัตรูมาขังเนี่ยทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งไอ้ทั้ง สาม ตัวที่ถูกจับขังเนี่ยถ้าศัตรูหนึ่งในสามเนี่ยมีความสามารถในการ summon หรือว่าการอัญเชิญ monster ที่ถูกอัญเชิญมาจะถูกขังด้วยเช่นเดียวกัน มีระยะเวลาการโดนขังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง วินาที สามารถเลือกศัตรูที่จะขังได้เป็นอันดับแรกนะครับก็คือไอ้ศัตรูที่ตีเราแรงที่สุดนะครับหรือว่าทำ damage สูงที่สุดในทีมนั้น เราสามารถจับขังได้เลย และนอกจากนี้ครับยังสามารถดูดซับ damage สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับในอาณาเขตของตนเองครับจะต้านทานเอฟเฟกต์ควบคุมทุกชนิด ซี ซี ทำอะไรเธอไม่ได้ พร้อมกับเพิ่มความไวให้กับตนเองนะครับ หกสิบ หน่วย Attack เพิ่มอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจะไม่มีทางพ่ายแพ้ในอาณาเขตตนเองจนกว่าอาณาเขตจะสิ้นสุดนะครับ โอ้โห โกงอะไรขนาดนี้สำหรับ Ultimate Skill เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ต่อมากันดีกว่านะฮะ นั่นก็คือพายุแท่งน้ำแข็ง skill นี้ครับ เอาง่ายๆครับ เขาจะทำการเรียกพายุออกมาไว้ทุกคน ระยะเวลาพายุเนี่ย สิบสอง วินาทีในการใช้งานแต่ละ skill ทำ damage ทั่วสนาม โดยที่จะทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุก ศูนย์จุดห้า วินาที เอาง่ายคือ skill พายุเนี่ยมันจะหมุนเนี่ย หก วินาที cooldown สิบสอง ก็คือครึ่งต่อครึ่งนะฮะ ใส่ศัตรูแล้วก็จะมีการสร้าง damage เพิ่มเติมในศัตรูที่อยู่ในภายใน หนึ่ง ช่องของพายุเนี่ยเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เธอเนี่ยสามารถเลือกพายุขนาดใหญ่หนึ่งลูกมาโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับ ถือว่ายังไงก็โดนน่ะพายุนะครับ นี่คุ้มค่ามากๆ ถ้าสุ่มมา skill ต่อมานะครับผมอ่า skill ขอบเย็นเฉียบ skill นี้ cooldown สิบ วินาที area พื้นที่อยู่ที่ประมาณ ห้า ช่อง skill นี้จะสร้างและปล่อยเศษน้ำแข็ง ห้า ชิ้นใส่ศัตรูโดยแต่ละชิ้นครับจะสร้าง damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณว่าอัญเชิญก้อนน้ำแข็งขึ้นมาโจมตีใส่ศัตรูศัตรูที่โดนนะครับในขณะที่โล่เยือกแข็งของเธอกำลังทำงานอยู่ cooldown skill นี้จะลดลงเหลือ สาม วินาที จาก สิบ เหลือ สาม โกงไปปะ บอกเลยว่าโกงนะฮะ โอ้โห cooldown skill แบบปล่อยรัวๆถ้าโดนก็คือแบบ ยาวๆนะทุกคนคุ้มมาก ส่วน passive นะครับ Focus Hero ตัวเธอนะครับจะเพิ่ม Attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในระหว่างการต่อสู้สำหรับทุก สอง วินาทีที่โล่เยือกแข็งยังคงทำงานอยู่ Attack ของเธอจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ซ้อนทับกันไม่เกิน หก ชั้น ก็เอาง่ายๆครับ ถ้าความสามารถหรือว่า Passive Skill ของตัวท่านแม่ของเราทำงานอยู่ครับ จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ และในกรณีที่เป็นเลเวลสองครับ จะเพิ่มเป็น สิบ นะครับ เพิ่มอีกเป็น หนึ่งจุดสอง ถ้าเลเวลสามจะเพิ่มเป็น สิบสอง และก็เพิ่ม stack เนี่ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด หก stack ยังไงก็คุ้มปลดอาวุธได้ผมว่าโกงมากๆ skill ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นในระดับที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับผมว่ามันมีระดับพวกเทพนิยายแล้วก็เล่นเลอ plus เนาะระดับต่อมาครับจะเป็นการแช่แข็งในกาลเวลา จะสร้าง damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูแต่ละครั้งที่ศัตรูเหล่านั้นถูกพาเข้าสู่เขตแดนฤดูหนาวนิรันดร์มีเพียงแค่ไครโอไนอาเท่านั้นนะครับที่สามารถร่ายท่าไม้ตายในขณะที่อยู่ในเขตแดน คือโดนมาน่ะทำอะไรไม่ได้ เจอท่านแม่เราเนี่ย ulti รัวๆ โดยที่จะสร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็เวลาเราตีบวกอะไรไปครับ ก็จะเพิ่ม damage ไปเรื่อยๆ เอาจริงๆอ่ะถ้าบวกเป็นเลเวลสี่ได้จะโกงมากๆครับ เพราะว่ามีความสามารถในการหยุดเวลาในการต่อสู้ได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ วินาที อันนี้หยุดเวลาแล้วใช่ไหมเนี่ย แทบจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ถือว่าโกง และอย่างสุดท้ายครับ ระดับสูงสุดครับ พลังเพิ่มพูน ในระหว่างที่โล่เยือกแข็งทำงานอยู่ไครโอเนอานะครับจะแช่แข็งและเอาชนะศัตรูในขอบเขตของตนเองนะครับ หรือว่าอาณาเขตเนาะ ในทันทีหาก เอช พี ของเป้าหมายปัจจุบันของศัตรูนะครับ เหล่านั้นต่ำกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของ Attack ของเธอ และ เอช พี ศัตรูเหล่านั้นครับมีเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะ auto win ทันที โกงมากๆ ตัวนี้ใครที่อยากสุ่มนะครับก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับ เพราะว่า patch ใหม่ที่มีการอัปเดตมาในรอบนี้ ก็ได้ทำการเพิ่มพระแม่ของเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนหลังจากที่เราได้พูดถึงในส่วนของฮีโร่ใหม่ที่มีการอัปเดตมาในตัวเกม AFK Journey กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงซีซั่นโซ่แห่งนิรันดร์ประจำ patch หนึ่งจุดสามจุดสอง กันหน่อยละกันครับว่า patch อัปเดตในรอบนี้มีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้าง ต้องบอกก่อนครับว่านอกจากตัวละครไคโอไนอาที่มีการอัปเดตมาก่อนแล้วนะครับ จะมีตัวละครไซรันที่จะมีการอัปเดตต่อมาตามหลังอีกด้วยนั่นเอง สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยในส่วนของการอัปเดต patch ในรอบนี้นั่นคือฟังก์ชันการ skip นะฮะสำหรับใครที่ค่าพลังสูงอยู่แล้วนะครับเพื่อนสามารถ skip ด่านเพื่อที่เราจะสามารถไป stage ที่สูงขึ้นให้มันไวได้มากขึ้น นอกจาก AFK ที่เป็นด่านแล้วนะครับ เรายังสามารถ skip ในส่วนของหอคอยกันได้อีกด้วยนะครับ ในกรณีที่แบบ เอ้ย ผมเนี่ยไปได้ไกลแล้วครับ เราก็สามารถ skip หอคอยเพื่อไปชั้นที่สูงกว่านี้ได้ นี่จากชั้นที่ เจ็ด ครับ ผมก็ขึ้นมาเป็น เก้า เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลย และนอกจากนี้ครับ ในส่วนของด่าน AFK ของเราก็ยังสามารถ skip ได้ ปัจจุบันผมอยู่ที่ สองหกแปด ครับ ผมกด skip ไปเลยครับ ยี่สิบสี่ ด่าน จะอยู่ที่ สองเก้าแปด บอกเลยครับว่าใครที่มีเวลาในการเล่นน้อย AFK Journey ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนอกจากนี้ครับก็ยังคงมีกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมกันเข้ามาด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าอีเวนต์นะครับผม นี่นะฮะ ขอบฟ้าแช่แข็ง กิจกรรมในรอบนี้ครับ ของรางวัลดูสิครับ โอ้โห คริสตัลดวงดาวครับ แล้วก็แก่นกาลเวลาของไครโอเนอานะครับ ที่เขาแจกให้กับเรานะครับ ภารกิจไม่ยากเลยครับเพื่อนๆคือเล่นการต่อสู้ arena ชั้นเลิศ แล้วก็ arena ให้เสร็จหนึ่งครั้ง อันนี้คือประจำวัน ส่วนพิเศษครับก็จะเป็นการต่อสู้ arena ชั้นเลิศนะครับจำนวน ห้า ครั้ง สิบ ครั้ง สิบห้า ครั้ง ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ของไครโอเนอานะครับ หนึ่งพันสามร้อย จนถึง สี่พันห้าร้อย วิธีนี้ง่ายมากๆครับ หลังจากที่เราได้ตัวละครน้องไครโอเนอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาไปปุ๊บ จากนั้นเราก็จะไปทำการเพิ่มความสัมพันธ์กันโดยการให้ของขวัญนั่นเอง ดูสิ โอ้โห ความสัมพันธ์ขึ้นรัวๆแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนให้ความสัมพันธ์กับสิ่งที่น้องชอบนะครับ ค่าความสัมพันธ์เนี่ยก็จะขึ้นได้ไวกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ สี่พันห้าร้อย ทำ quest พอ แล้วก็กดรับของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติม อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องของเขา เพียงเท่านี้ครับ กิจกรรมที่เราจะต้องทำก็เสร็จไปอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ก็จะมีความสัมพันธ์ตรงนี้นะฮะ แต่เราจะต้องรออีกประมาณ สามวัน สิบห้า ชั่วโมง จึงจะสามารถรับภารกิจตรงนี้ได้นะครับ หรือว่ารับของรางวัลนั่นเอง ที่เหลือก็ไม่ยากครับ ก็คือเราสามารถทำภารกิจล่วงหน้าในส่วนของกิจกรรมขอบฟ้าแช่แข็งได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม และนอกจากนี้ครับ ในส่วนของกิจวัตรประจำวันของเราปกตินะครับที่อยู่ทางด้านขวามือนะฮะ กดเข้ามาครับ เขาจะมีโหมดใหม่ก็คือหงายลุ้นโชคนะครับเพื่อนๆ ผมแล้วเราก็กดแตะไปครับ แล้วเวลาเราทำปุ๊บมันจะได้แบบเติมเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถหงายเพื่อปลดล็อกของรางวัลได้ ซึ่งวิธีการปลดล็อกครับ เพื่อนๆจะต้องเติมในสิ่งนี้ครับ ให้มันเต็ม หนึ่งร้อย ก่อนนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ผม ห้าสิบห้าทับหนึ่งร้อย ละ อ่า ยัดไปครับ ยัดไป ยัดไป เรียบร้อยนะครับ แต่เราอยากจะได้เพิ่มจากไหนครับ ก็คือการจับปลา สิบห้า ตัวครับ จับปลาโก ห้า ตัว แล้วก็ดวลทรงเกียรตินะครับ กิจกรรมเขาวงกต แล้วก็โหมดต่างๆ ให้เพื่อนๆทำเพื่อรับกุญแจ เมื่อเพื่อนๆได้กุญแจแล้วนะครับ เพื่อนก็เอากุญแจครับมาเปิดหงายรับโชคได้ ของรางวัลค่อนข้างน่าสนใจ บอกเลยครับว่าพอเลเวลหนึ่งครับ นี่คือของรางวัลที่เพื่อนๆจะได้รับ เลเวลสอง เลเวลสาม โอ้โห ของแต่ละชิ้นดีมากๆ แล้วก็ศิลาวิญญาณแบบสุ่มของแต่ละเผ่ากันด้วย ไม่ว่าจะเป็นระดับ เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ ก็ตามนะครับ ผมบอกเลยว่ากิจกรรมรอบนี้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ อย่างต่อมาที่ตัวเกม เอ เอฟ เค ได้ทำการอัปเดตใน patch หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ นั่นคือบูธถ่ายภาพ ให้ทุกคนกดไปที่โปรไฟล์ตัวละครนะครับ และดูทางด้านขวามือ อันนี้จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาในบูธถ่ายภาพ กดเข้าไปครับ นี่ก็จะเป็นการถ่ายรูปคู่นะครับ นี่ โอ้โห เราสามารถขยับตัวละครของเราออกขวาได้ นี่นอกระยะไปแล้วอ่ะขยับเข้ามา เราจะปรับฮีโร่ก็ได้ครับ นี่โอ้โหแบบเท่มาก อันนี้จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ปรับเข้ามา นี่เราก็สามารถปรับใช้แล้วก็นี่โอ้โห ยืนข้างพระแม่ รู้สึกถึงความหนาวเย็นได้เลยนะฮะ มีแฟชั่นต่างๆ เพิ่มเติมเราสามารถปรับแต่งได้ในกรณีที่เราใส่ชุดแฟชั่นนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันใหม่ๆที่จะมีการเพิ่มเข้ามาเพื่อให้มีความหลากหลายในการใช้งานในส่วนของฟังก์ชันบูธถ่ายภาพของเรานั่นเอง แล้วก็สามารถจัดตัวละครของเราวางแบบนี้ได้เลยแบบง่ายๆเลยนะครับผม และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประกวด C Creation Rate โซ่แห่งนิรันดร์สำหรับครีเอเตอร์ชาวไทยและภูมิภาค C โดยเฉพาะชิงเงินรางวัลรวมกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และเพชรกว่า สองแสน เพชร พร้อมมีกิจกรรม สาม ประเภทให้ได้เลือกเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นการประกวดคอสเพลย์ การประกวด comic meme การประกวดนักเขียนไกด์บทความ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ยังมีการประกวดการสร้างสรรค์วิดีโอ และการประกวดการสร้างสรรค์ผลงาน fan art ซึ่งระยะเวลาการเข้าร่วมหรือการส่งผลงานครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมจนถึงวันที่ หก มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ รอบตรวจสอบผลจะอยู่ที่วันที่ หก จนถึงวันที่ สิบแปด มีนา และประกาศผลผู้ชนะรางวัลวันที่ สิบเก้า มีนา ไม่อยากพลาดอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมในรอบนี้กันด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ร่วมสนุกและได้ของรางวัลกลับมาเพียบเลย โอเคครับเพื่อนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต patch พร้อมกับความสามารถตัวละครใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม AFK Journey สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดตัวเกม AFK Journey มาเล่นซีซั่นใหม่โซ่แห่งนิรันดร์กันได้แบบฟรีๆ ทั้งระบบ App Store และ Google Play Store สำหรับมือถือ หรือจะโหลดจากเว็บไซต์สำหรับการเล่นบน พี ซี โดยใช้ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไปด้วย ไว้เจอกันใน part ต่อไปในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ